โรงเรียนบ้านวังยาว ตำบลวังยาว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งอยู่ในพื้นที่ราบเนินเขา ห่างไกลจากตัวอำเภอด่านช้าง 70 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ราบเนินเขา ประชากรมีอาชีพเกษตรกรรมปลูกพืชหมุนเวียน มีรายได้เป็นรายปีเช่นอ้อย มัน ข้าวโพดและผลผลิตทางการเกษตรด้านอื่นๆ เช่นพืชผักผลไม้นอกจากนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไป เนื่องจากเศรษฐกิจภายในชุมชนยังเป็นเกษตรแบบรายปี สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวของนักเรียนมีฐานะยากจน ส่วนมากเด็กๆจะอยู่กับปู่ย่าตายาย เพราะผู้ปกครองจะต้องออกไปประกอบอาชีพและส่งเงินมาให้ที่บ้าน ทำให้การดูแลเด็กไม่ทั่วถึงหรืออยู่ตามสภาพความเป็นอยู่ในชุมชน ปัญหาที่เกิดในด้านการศึกษาทำให้นักเรียนที่อยู่กับญาติ ขาดเรียนบ่อยครั้งภาวะโภชนาการต่ำ น้ำหนักและส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ ทานอาหารไม่ครบ5หมู่ เดิมโรงเรียนบ้านวังยาวเป็นโรงเรียนสอนนักเรียนชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงให้พูดภาษาไทยได้ เป็นโรงเรียนขนาดกลางมีพื้นที่ 16 ไร่ 2 งาน 63 ตารางวา เป็นที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติเปิดสอนนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งสิ้น 191 คน เข้าเป็นโรงเรียนเครือข่ายในกองทุนเพื่อการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 มีพื้นที่ปลูกผักเลี้ยงปลา โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่และโรงเพาะเห็ดที่ก่อสร้างโดยงบประมาณของโรงเรียนและเงินบริจาคของเอกชน สามารถนำผลผลิตที่ได้ไปประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียนได้ส่วนหนึ่ง ปัจจุบันโรงเรือนมีสภาพชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถดำเนินกิจกรรมต่อไปได้ ไม่มีงบประมาณในการจัดซื้อพันธุ์ไก่ ทำให้มีผลกระทบต่อนักเรียนทั้งหมด ประกอบกับโรงเรียนมีงบประมาณไม่เพียงพอในการจัดซื้อและซ่อมแซมดังกล่าว จึงมีความจำเป็นขอความอนุเคราะห์จัดทำคำของงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวันอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านวังยาวหมู่ที่ 8 ตำบลวังยาว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีขึ้น เพื่อน้อมนำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาใช้แก้ปัญหาความเดือดร้อน วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อให้นักเรียนมีอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการบริโภคตลอดปีการศึกษาโดยใช้ผลผลิตทางเกษตรที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนมาประกอบอาหาร 2. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรโภชนาการแก่ครูนักเรียนและผู้ปกครอง 3. เพื่อสร้างทักษะทางด้านการเกษตรให้แก่นักเรียนเพื่อใช้เป็นแนวทางประกอบอาชีพต่อไป 4. เพื่อให้โรงเรียนมีรายได้จากการขายผลผลิตที่เกินความต้องการของโรงเรียนแก่ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง และนำรายได้มาใช้จ่ายสำหรับการจัดซื้ออาหารที่จำเป็น ที่ไม่สามารถผลิตได้ในโรงเรียนเพื่อเป็นอาหารกลางวันแก่นักเรียนต่อไป ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการดำเนินโครงการ นักเรียนจำนวน 191 คนครูจำนวน 12 คนผู้ปกครองประชาชนในพื้นที่ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการตลอดช่วงการศึกษาและมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ได้รับสารอาหารครบถ้วน ครูนักเรียนและผู้ปกครองมีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ไข่และเพาะเห็ดนางฟ้าสามารถไปปรับใช้ในครัวเรือนลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้ เกิดแหล่งเรียนรู้ทางด้านการเกษตรโภชนาการแก่ครูนักเรียนและผู้ปกครอง การสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ 4. โรงเรียนมีรายได้จากการขายผลผลิตและนำรายได้มาใช้จ่ายสำหรับการจัดซื้ออาหารที่จำเป็น ที่ไม่สามารถผลิตได้ในโรงเรียน นำมาเป็นอาหารกลางวันแก่นักเรียน ผู้ปกครองในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถพึ่งพาตนเองได้ แนวทางการบริหารจัดการหรือดูแลบำรุงรักษาเมื่อโครงการแล้วเสร็จ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนของโครงการ 1. นำผลผลิตไข่ไก่เห็ดนางฟ้าที่ได้ไปใช้ในการประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนหากเหลือจากการบริโภค จะนำไปจำหน่ายเพื่อนำเงินมาขยายผลผลิตในโครงการต่อไปให้เกิดความยั่งยืน 2. กำหนดหลักสูตรการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับโครงการ และนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง 3. จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อบริหารจัดการงบประมาณจัดทำตารางมอบหมายหน้าที่การดูแลโรงเรือนเลี้ยงไก่และเพาะเห็ดนางฟ้าให้กับนักเรียนในโรงเรียนในวันเวลาที่เปิดการเรียนการสอนส่วนวันหยุดราชการครูของโรงเรียนจะเป็นผู้รับผิดชอบดูแล 4. เปิดพื้นที่ดำเนินโครงการเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ประชาชนหรือหน่วยงานอื่นๆที่สนใจสามารถเข้ามาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงไก่ไข่เพาะเห็ดนางฟ้า และการทำเกษตรตามโครงการขยายผลเกษตรเพื่ออาหารกลางวันอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อถ่ายทอดความรู้จากโรงเรียนไปยังชุมชน ขอขอบคุณค่ะ